น้องครับ เลขหนึ่งถึงเลขเก้าสิบเก้าหนูชอบเลขอะไรที่สุด
ห้าสิบก็ได้ค่ะ กลางๆ
เดี๋ยวพี่เติมศูนย์ให้สองตัวเป็น ห้าพัน บาท ซื้ออะไรก็ได้ในวัตสันภายในหนึ่งนาที
หนึ่งนาที
ฮึบพร้อมแล้วกดได้เลย ไปหนึ่งนาทีเร็วหนึ่งนาทีอันแน่เฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้หยิบอันนี้หน่อยไหมเออเอาไม่ดูสีลิปด้วยพี่ว่าเข้ากับหนู สี่สิบ สี่สิบนาทีแล้วนะสี่สิบสอง สี่สิบเอ็ดเออโอ้ยโอ้ยหยิบของเราด้วยเว้ยเออ tie-in ดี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 กลิ่นใหม่ด้วยนะครับฝากหยิบกันได้ด้วยนะครึ่งชั่วโมงเอ้ยไม่ใช่สามสิบวิ
สามสิบวิ
มันมีชั้นสองด้วยนะเดินไปชั้นสองมั้ยเฮ้ยระวังระวังระวังเฮ้ยอันนี้ดีนะเอาไหมอ่าเราได้หมดด้วยเอาได้หมดอย่าให้เกินนะเก้าแปด
อาจจะ
เจ็ด สามสอง หนึ่ง หมดเวลาไหนเขาดูหน่อยหยิบอะไรบ้างยังดีที่มีของ Lovepotion ฝากหยิบกันได้นะครับกลิ่นหนึ่งศูนย์ Sweetheart คิดว่าทั้งหมดนี้ราคาเท่าไหร่
สี่พัน
อืม ขอบคุณครับ
อย่าลืมมาซื้อน้ำหอมกับบิ๊ก Lovepotion ที่วัตสันนะคะ
อืม